ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์เรือเอกหญิงดรสุภัทรานุตรักษ์คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาการสุขภาพ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี กิจกรรมมอบแถบวิชาชีพ ใบรายงานผลการศึกษา และรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ผู้สำเร็จการศึกษาสาขาวิชาพยาบาลศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้
พยาบาลศาสตร์ ที่ได้รับโล่รางวัลและประกาศนียบัตร ผู้มีผล นางสาวกนกวรรณ รัตนาพิบูลมงคล
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า นางสาวกวินา
ขอปฏิญาณตนต่อที่ประชุมนี้ว่า
ขอปฏิญาณตนต่อที่ประชุมนี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะใช้ความรู้ความสามารถ
จะใช้ความรู้ความสามารถ
ที่ได้ประสิทธิ์ประสาท
ที่ได้ประสิทธิ์ประสาท
จากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า
จากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า
ไปประกอบอาชีพ
ไปประกอบอาชีพ
แต่ในทางที่เป็นคุณ
แต่ในทางที่เป็นคุณ ให้ใจทวิน จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย ให้หญิงชายซึ่งค่าพยาบาล
มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับการเจ็บป่วย มหาวิทยาลัยเมื่อ 4 ปีที่แล้ว จำได้ไหมครับเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยท่านนำลูกชายลูกสาว มาฝากไว้ที่นี่ แล้วรับครูบาอาจารย์รับทำพิธีรับมอบตัวเป็นศิษย์ หลังจากนั้น 4 ปีที่เขาอยู่กับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีโดยเฉพาะคณะพยาบาล อยู่กับครูบาอาจารย์ด้านสายพยาบาล ที่พยายามบ่มเพาะเขา ทุกเรื่อง ทั้งเรื่องสติปัญญา ทางด้านการวิชาทักษะทางการพยาบาล นะครับ จนบุคลิกภาพนิสัยใจคอวันนี้ ท่านมารับลูกท่านกลับ
เราอยากจะทำให้ลูกศิษย์ของเรา เป็นที่ภาคภูมิใจที่หนูเป็นศิษย์เก่าและจบจากสถาบันแห่งนี้นะคะอยากจะทำให้ที่นี่เป็นที่ได้รู้จัก เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่า เรามีความรักมีความผูกพันกับที่แห่งนี้เราจะเป็นพยาบาลแบบที่เราอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารักของเรา เจอในโรงพยาบาลเวลาที่ท่านเจ็บป่วย
ส่งกำลังกายใจให้ ได้กางร่ม ให้กับคนที่รัก ได้กางร่ม ให้กับผู้เจ็บป่วยไข้
เข้ามาเรียนที่แห่งนี้ ฉันมีความฝัน จึงเลือกมาเรียนพยาบาล
อันพวกเรา เรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชา กรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษทิพย์ชีพ จะยึดหลัก ดวงคติคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย